น้องแอบไปดูประวัติเขาบอกพี่ครรชิตเป็นมือปราบเก่า
ครับ พอเดินขึ้นไปถึงข้างบนก็เงียบหมดกุญแจล็อกอยู่2ลูกก็ได้ยินเสียงพระอาจารย์มีนิ้วพระอาจารย์ยื่นกุญแจมาบอกโยมเอาลูกกุญแจเนี่ยไขลูกเล็กนะแล้วเดี๋ยวโยมก็เปิดได้เลยก็หยิบลูกกุญแจมาแต่ไม่เห็นตัวพระอาจารย์เห็นแต่นิ้วก็เอามือบิดพอบิดเปิดลูกกุญแจมาไม่เห็นตัวพระอาจารย์
พี่เต้ยทำอะไรอ่ะ
ยิงปืนไง
ไม่ใช่หมายถึงว่ามาทำอะไรที่นี่เนี่ยนะบอกถ่ายกินกับเซียนนะพี่
ก็วันนี้กูอยู่กับเซียนมึงไม่เห็นเหรอเซียนโป้ยเซียนไงเป็นลมอ่ะ
อ๋อ ไม่น่าใช่ <laughs> ไม่น่าใช่แล้วนะ
วันนี้พี่อยู่กับพี่ครรชิตพี่ครรชิตเนี่ยเป็นนายกสมาคมยิงปืนเขาใหญ่เขาใหญ่คือเขาลูกนี้ใช่ไหมพี่ครรชิต
ใช่ครับเจ้าพ่อเขาใหญ่
เขาเรียกว่าเจ้าพ่อเขาใหญ่แล้วเรามาตั้งที่นี่เราก็เลยตั้งชื่อตามให้เกียรติเจ้าพ่อ
สถานที่ใช่ครับเพราะมาอาศัยเจ้าพ่อหากิน
ใช่ไหมครับ แต่ถ้าคนจำได้เรารู้จักพี่ครรชิตพอมาถ่ายพี่ครรชิตปุ๊บเรื่องวัดหนองทรายอาจารย์เหลกเงินเข้า10 กว่าล้าน
<laughs>
พี่ครรชิตถึงกับให้พี่ไก่โทรมาบอกเดี๋ยวมากินข้าวเลยนะอยากเลี้ยงข้าวจังเลยเนี่ยคือแต่จริงๆไม่เกี่ยวกับเราหรอกแต่ว่าเขาเรียกว่ามันเป็นเหมือนมีวาสนาต่อกันนะพี่นะเราก็เลยอ่ะพี่ครรชิตให้เกียรติมาเลี้ยงข้าวเราแต่เรามาเจอพี่เขาในสถานที่ที่เป็นสนามยิงปืนแล้วก็เอาสักหน่อยหนึ่ง
ใช่ครับ
แล้วพี่เต้ยยิงปืนเป็นด้วยเหรอ
เป็นที่ไหนเขายังสอนอยู่
ไม่เป็นไม่เป็นดูจากนิ้ว เมื่อกี้ที่ยิงคือแบบไม่ได้
เดี๋ยวมีน้ำแดงให้ดูในคลิปเดี๋ยวมีน้ำแดงให้ดูแท้อันนี้แท้
ของแท้
ไม่มีเมค
ถึงได้บอกนิ้วโป้งไง
ได้ยินเสียงได้ยินเสียง
เราหันหลังอยู่นิ้วโป้งนิ้วโป้งอะไรนิ้วโป้งอะไร พอโดนนั่นแหละแล้วอ๋อกูรู้แล้ว
เข้าใจเข้าใจเนี่ยแล้วก็นิ้วโป้งจริง
นิ้วโป้งจริงๆด้วย
ของแท้เลย
แล้วเดี๋ยวพี่ครรชิตจะพาไปกินข้าวที่ไหนติดตามนะครับแต่บอกได้เลยเรื่องที่คุยกันวันนี้
ๆครับ
Exclusive แน่นอน
เมื่อกี้ไปยิงปืนมาเป็นไงบ้างพี่เต้ย
ยิงปืนประสบการณ์ผมว่ามันเป็นอะไรที่มันอันนี้มันเล่นกับอะดรีนาลีนเว้ยมันเป็นกีฬาที่เล่นกับอะดรีนาลีนมันจะมีเอนโดฟินมีอะมีบ้าไม่ใช่ อะดรีนาลีนมันเหมือนกับความตื่นเต้นแต่มันก็จะอยู่สักพักหนึ่งนะนี่ไงทิศ
ครับแป๊บนึง
พอมันเริ่มชินเริ่มอะไรมันก็เริ่มแบบ
ขายตัวก็คือคุ้นมีความคุ้นมีความชินก็จะง่าย
เริ่มมีการกระตุ้นด้วยเป้าแล้วว่าอยากยิงให้โดนทีนี้มันก็มีการท้าทายตัวเองมีอะไรไปใช่ป่ะแต่ความเป็นไปเป็นมาน้องแอบไปดูประวัติเขาบอกพี่ครรชิตเป็นมือปราบเก่า
ครับ ครับเคยอยู่ปราบปรามค้ามนุษย์
อ๋อแสดงว่าการที่หลงไหลในกีฬายิงปืนเกี่ยวข้องกับการที่เราเคยเป็น
ก็เป็นส่วนหนึ่งเพราะว่าอยู่กับปืนก็ต้องมีความ
ตอนเป็นตำรวจก็ใช้งานมันประจำไม่ใช่นั่งโต๊ะไม่ใช่อะไร
ประจำแล้วก็ ใช่ไม่บู๊อย่างเดียว
บูอย่างเดียว
พี่บอกผู้ชมหน่อยว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
อ่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่เล็กเสี่ยวหงร้านเล็กเสี่ยวหงเนี่ยอยู่ใกล้ๆสนาม
บอกผู้ชมหน่อย
สนามยิงปืนครับ
ยิงปืนที่อังกฤษแล้วก็เป็นที่อังกฤษบอกว่า เป็นที่ที่ท้าทายเหมือนกัน
ทำไมอ่ะ
ฮะ
ทำไมอ่ะ
มาแล้วต้องสู้รบกับเจ้าของร้าน ที่จะประเมินอย่างนี้มันเป็นเรื่องของรุ่นเก่าอาหารขึ้นชื่อเนี่ยมันเป็นรุ่นเก่าทำแล้วรุ่นเก่าเขาจะแบบคือกูจะทำงานมึงมาคุยอะไรนักหนาอะไรเงี้ยประมาณนั้นเขาจะวุ่นอยู่แต่เรื่องในครัวเรื่องบริการเรื่องอะไรพวกนี้จะไม่ค่อยมาให้ความสำคัญกับสิ่งที่เด็กรุ่นใหม่
<laughs>
ให้ความสำคัญเท่าไหร่ประมาณนั้นทีนี้มาเรื่อง
ใช่คำถาม
เมื่อวานดีกว่า เมื่อกี้แอบฟังเรื่องเล่ามานิดนึงเรื่องนี้เล่าได้ก่อนอาหารมาคือหนึ่งผมจะบอกงี้หนึ่งด้วยความที่เรารู้จักกันอ่ะ
ครับ
ผมรู้จักพี่ครรชิตเนี่ยมีพี่คนหนึ่งที่ผมเคารพนับถือรู้จักมาเป็นสิบสิบปีแนะนำให้ผมรู้จักหมายความว่าผมมั่นใจว่าเขาไม่หาคนอุปโลกมาให้เรารู้จักแน่นอนอย่างแรกถึงเราจะเพิ่งเคยคุยกับพี่ครรชิตแต่เรารู้แล้วว่าเฮียพรแนะนำมาไม่มั่วแน่สองตัวอาจารย์เองเราก็พอรู้จักได้เห็นอะไรกับตาได้ยินกับหูมาก็มากแต่เรื่องเมื่อวานเรื่องมันเป็นไงพี่
ครับ ก็ขายพระได้10 กว่าล้านก็ตั้งใจในใจเลยตั้งใจจะไปทำบุญกับพระอาจารย์อยู่แล้ว
ครับ ครับ
ก็คุยกันในบ้านว่าเดี๋ยวจะไปทำบุญกับพระอาจารย์แต่ก็ไม่ได้บอกพระอาจารย์ไม่ได้โทรไม่ได้อะไรเลย
ก็มีแต่คนในบ้านที่รู้
ที่รู้ครับประมาณ
คนในบ้านแอบส่งข่าวเปล่า
ไม่มีก็ไม่มีใครมีเบอร์พระอาจารย์จะไม่มีผมมีเบอร์
เบอร์พระอาจารย์ผมก็ยังไม่มีทุกวันนี้
ไม่มีคือมีผมที่มีก็ไม่ได้โทรก่อน
ไม่มีใครมี แต่ก็เร่งด่วนจริงๆถึงจะ
เร่งด่วนจริงๆพอก็มาถึงบ้านวันไปส่งพระถึงบ้าน 3 ทุ่มก็ไม่ได้คุยอะไรแต่พอมาตอนเช้าพี่ไก่โทรไปหาเจ้าแนนเขาเป็นอยู่ที่วัดอยู่ในวัดเขาบอกว่าวันนี้พระอาจารย์ติดกิจไม่รับแขก
ครับ คือเจ้าแนนบอกพี่ไก่
บอกพี่ไก่ว่าวันนี้พระอาจารย์ติดกิจไอ้เจ้าแนนก็ถามว่าติดกิจอะไรอาจารย์บอกว่าเดี๋ยวโยมครรชิตจะมาถวายเงินทำบุญค่าไม้
แต่เราอะก็ยังไม่ได้บอก
ไม่ได้บอกว่าเราจะเอาเงินไปทำยังไม่ได้บอก
และค่าอะไรเราก็ยังคือยังไม่ได้ มีแต่คุยกับแฟนว่าเดี๋ยวเราไปถวายเงินพระอาจารย์กันสุดท้าย
เดี๋ยว เงินให้พระอาจารย์ ไปก็นัดกันในทีมมี
ก็พี่ไก่
พี่ไก่พี่แท้แม่แล้วก็น้องสาวผมแล้วก็แฟนผมไปกัน6
ครับ
คนแต่พระอาจารย์ก็บอกว่าไม่ต้องเปิดเผยมากเพราะว่าให้ไปจอดหลบๆข้างหลังเดี๋ยวกลัวลูกศิษย์จะมาเหมือนพระอาจารย์ท่านจะแบบมีภารกิจอะไรเงี้ยก็ไปถึงวัดก็โทรขึ้นไปตอนนั้นนะพระอาจารย์ก็ยังไม่รู้ว่าผมไปผมยังไม่ได้โทรบอกผมก็บอกพระอาจารย์ครับพอดีผมจำหน่ายพระได้10 กว่าล้านตั้งใจจะเอาเงินมาทำบุญสักก้อนนึงอะไรเงี้ย
ครับ
พระอาจารย์อยู่ไหมครับบอกอยู่ข้างบนนี่เลยโยมขึ้นมาได้เลยก็เลยเดินขึ้นไปพอเดินขึ้นไปถึงข้างบนก็เงียบหมดกุญแจล็อกอยู่2 ลูกก็ได้ยินเสียงพระอาจารย์นะมีนิ้วพระอาจารย์ยื่นกุญแจมาบอกโยมเอาลูกกุญแจเนี่ยไขลูกเล็กนะแล้วเดี๋ยวโยมก็เปิดได้เลยก็เลยก็หยิบลูกกุญแจมาแต่ไม่เห็นตัวพระอาจารย์เห็นแต่นิ้วก็เอามือบิดพอบิดเปิดลูกกุญแจมาไม่เห็นตัวพระอาจารย์
อ่ะ
ก็งงตอนแรกก็งงแต่พระอาจารย์เนี่ยเป็นคนแบบเดินช้าแล้วก็ห่างสัก10 กว่าเมตรได้มั้งก็เป็นอีกห้องหนึ่งกั้นไว้แล้วก็ห่างไปอีกเกือบ10 กว่าเมตรก็เป็นห้องหนึ่งกั้นไว้ซึ่งเป็นประตูไม้ถ้าเกิดเปิดปิดนะมันจะต้องมีเสียงดัง
มันต้อง ใช่ครับ
แต่มันไม่มีเสียงแล้วก็มองไม่เห็นหลังพระอาจารย์เลยพอเปิดประตูปุ๊บเนี่ยไม่เห็นใครเลยแล้วก็เฮ้ยพระอาจารย์ไปไหนวะก็ตามเข้าไปข้างในพอไปถึงข้างในก็เปิดประตูเข้าไปอีกก็ไม่เห็นพระอาจารย์อีกพอก็มองทั้งห้องเลยก็ไม่มีพระอาจารย์เดินมาจากห้องข้างหลังสุดอะจากห้องที่เขาทำพระรอพระ
ฮะ ห้องทำวัตถุมงคล
ใช่ครับเปิดประตูมาถือน้ำขวดหนึ่งก็ถือแบนขวดหนึ่งแต่เขาก็ยิ้มแต่เขาไม่ได้พูดอะไรก็เดินมานั่งข้างหน้าก็บอกพระอาจารย์ครับในใจตั้งใจจะทำ500,000 แม่น้องผมนะรวมกันเนี่ยได้500,000พี่ไก่กับพี่แท้รวมอีก
ครับ
20,000 เป็น 520,000ผมก็บอกพระอาจารย์ครับต้องการทำบุญให้พระอาจารย์ครับพระอาจารย์จะใช้เงินซื้อไม้เท่าไหร่ครับพระอาจารย์ก็บอกว่าก้อนแรกอ่ะจ่ายเขาไปแล้วอ่ะ120,000อีกชุดหนึ่งอ่ะก็คือในชุดเดียวกันเนี่ย500,000แต่ต่อเขาไว้400,000รวมแล้ว520,000ซึ่งมันตรงกับเงินที่เราตั้งใจไปทำบุญพอดี
อืม
ซึ่งมันไม่น่าจะเป็นไปได้
อืม คือเราทำแล้วมันขาด20,000ก็ยังมีมาสมทบอีก
สมทบรวมแล้วได้จำนวนที่พอดีเป๊ะ
แต่ผมจะบอกทุกคนก่อนนะครับว่าไม่ใช่ว่ามาปั่นกระแสให้ทุกคนไปหาพระของพระอาจารย์หรือว่าอะไรถูกๆก็มีของฟรีก็มีใช้แต่ที่มาคุยกันเนี่ยมาแนวแลกเปลี่ยนประสบการณ์มากกว่าคนฟังเป็นบันเทิงไปก็ได้
ได้ครับ
แต่ถ้าคุณฟังแล้วเกิดเลื่อมใสเกิดศรัทธามาลองสัมผัสก่อนยังไม่ต้องไปกว้านซื้ออะไรขนาดนั้นนะครับมาเจออาจารย์ก่อน
ใช่ครับ ศึกษาก่อนสะสม
อาจารย์คุยกับทุกคนผมบอกอย่างนี้ไม่มีเลือกว่าแบบ
ใช่ครับ เมตตาสูงครับ
นี่ลูกรมต.ลูกรฟท.อะไรไม่มีใครก็เหมือนกัน
เท่ากัน จะใหญ่โตแค่ไหนเขาไม่
รอคิวเหมือนกัน <laughs>
เท่ากัน ใช่ใช่ครับ ทุกคนเท่ากันหมด
ตรงหน้าเรามีอะไรบ้างครับพี่ครรชิตตอนนี้
ก็มีลูกชิ้นปลาทอดเป่าฮื้อปลาน้ำเงินชูชีไก่ไทยต้มน้ำปลาปูผัดข้าวยำขาหมูตีนเป็ดแล้วก็กุ้งฝอยทอด
อ๋อไออันเนี้ยที่ขึ้นชื่อคืออันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็
ไอส่วนนี้ก็คือขาหมู
ขาหมูอัด
อันนี้
ตีนเป็ด
ก็เหมือนตีนไก่อะแต่เป็นตีนเป็ด
ตีนไก่แต่เป็นเป็ดครับแล้วก็มี
แต่ผมสงสัยไอ้นี่ปลาน้ำเงินปลาน้ำเงินเวลามันอยู่ในแม่น้ำเนี่ยผิวมันออกน้ำเงินน้ำเงินนะเขาถึงเรียกปลาน้ำเงิน
ค่ะ ก็เป็นฟ้าน้ำเงินน้ำเงินน่าจะเป็นแบบเวลาสะท้อนแสงแต่
แต่พออยู่ในจานแล้วก็เหมือนกันหมด
ก็ไม่ เหมือนกันหมดก็คือตระกูลพวกปลาเนื้ออ่อนไง
<laughs> อ๋อ
แต่เกรดเขาจะสูงกับปลาเนื้ออ่อนนิดนึง
เราจะเริ่มลองจากอันไหนก่อนดี
เอา
เอาง่ายสุดก่อนแล้วกัน
เด็ดทุกอย่างครับเอาที่เราลองได้เลยครับ
ต้มยำตีนอย่ากูไม่กิน
ได้
เดี๋ยวกินขาหมูให้ คือมันเหนียวเหนียว
เหนียวมาก
มันไม่เหมือนที่เราเคยกินไอ้หือกล้วยหรือว่าลูกชิ้นปลาอะไรเงี้ย
จะร่วนผสมแป้ง
อันนี้ไม่ต้องสืบเลยไก่บ้านเนี่ย
ไม่เหนียวครับ
ไม่เหนียวครับ
ไม่เหนียวไม่เหนียวกินง่าย
ขออนุญาตครับ
ได้ครับไก่เป็นไก่สาวจะไม่ค่อยเหนียวมาก
อ๋อเขาเรียกไก่สาวครับ
ไก่สาวก็จะตัวขนาดสักโลกว่า
ถ้าไก่แก่ๆก็เหนียวเหนียว
จะเหนียวครับถ้าไก่นั่นจะเหนียวหน่อย
อืม อืม มันไม่เหนียวอ่ะ
ไม่เหนียว
แต่มันก็ไม่ใช่ไก่พันธุ์อ่ะแต่กินง่ายอ่ะไอไก่บ้านที่เราจินตนาการก็แบบว่า
เหนียว
ต้องไป
และไก่ชน
สู้รบกัน
<laughs> หนึบ
อันนี้อย่างนี้เลยอันนี้ขออนุญาตลองแต่ขาหมูนะ
ลอง ได้นั่นก็ไม่เหนียวก็กรอบ
<laughs> ทำไมเรากินอยู่คนเดียว
ๆลองได้ลองก่อนครับลองก่อน
ไม่ต้องอะไร ชอบกินอาหารเนี่ยนะสำหรับผมนะคนอื่นผมไม่รู้นะแต่อาหารเนี่ยสิ่งที่ทำให้อร่อยเกิน 50% ก็คือกลิ่นทำให้เรารู้สึกดีกับมันเนี่ยอย่างเงี้ยพวกข้าวผัดพวกกลิ่นกระทะอะไรพวกเนี้ยมันได้
หลังกล้องนี่น้ำลายไหลแล้วนะ
จริงๆเขาบอกว่าข้าวผัดเนี่ยถ้าเป็นร้านอาหารจีนนะเขาวัดกันที่ข้าวผัดว่าร้านไหนดีหรือไม่ดี
<laughs> กระทะเหล็ก
คือจะผ่านหรือไม่ผ่านขึ้นอยู่กับข้าวผัดอย่างนั้นกูบอกว่าผ่านเลยแล้วกันร้านนี้อร่อยข้าวผัดอร่อยจริง ใครช้าไม่ได้กิน
<laughs>
กูรู้แล้วกูได้ยินแต่คำว่า <laughs> ยำตีนเป็ดขาหมูมาตั้งแต่อยู่ในรถนะที่พวกมึงพูดกันอ่ะอร่อย
ผ่านไหมครับ
ปลาน้ำเงินแม่งได้ว่ะมันคูณ 3อ่ะถ้าเกิดเคยกินปลาเนื้ออ่อนแล้วชอบอ่ะปลาน้ำเงินแม่งได้ทุกอย่างน่าจะผ่านหมดนะผมว่าไม่มีอะไรคือรับแขกได้พาแขกบ้านแขกเมืองมากินผมว่าผ่าน 13 ล้านคืออะไรครับ
ครับ ไม่ขี้เหร่ ผู้ใหญ่มาทานได้ จำหน่ายพระอาจารย์เหล็ก
เป็นคิดว่าโชคช่วยไหมคะ
ไม่ครับพระอาจารย์ตั้งใจให้ทุกอย่างไม่มีเรื่องบังเอิญครับทุกอย่างถูกกำหนดไว้หมดแล้วพระอาจารย์เขากำหนดให้
สิ่งที่พี่ครรชิตเป็นเนี่ยผมสรุปสั้นๆนิดนึงคือเขาเริ่มจากศรัทธา
ศรัทธาครับ
อ่ะวันนี้ก่อนจากกันวันนี้ต้องขอบคุณพี่ครรชิตมากๆนะครับ
ครับ
ที่เปิดบ้านเปิดร้านต้อนรับเราอย่างดีนะครับ
ครับ
พี่ครรชิตฝากร้านนิดนึง
อ๋อ
ที่สนามยิงปืน
ส่วนปืนสมาคมกีฬายิงปืนเขาใหญ่อำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรียินดีต้อนรับทุกคนนะครับ
กาแฟอร่อยมากใช่
มีคาเฟ่เขาใหญ่ Shooting and Cafe ครับเค้กอร่อยเปิด 8:30 นถึง 4:30 นครับ
และร้านนี้มาจากสนามยิงปืนก็ไม่ไกลนะพี่
ประมาณโลเศษครับ
ถ้ามายิงปืนเดินมากินข้าวนี่
ได้ครับ
สบายมากนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ
ครับ ครับเชิญ